ตื่นเช้ามาก็เจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องขา หิมะเต็มหลังบ้านเลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งหน้าบ้านนะจ้าเนาะ ติดน้ำถังขยะแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปพี่น้องไปเบิ้งหน้าบ้านนะจ้าเนาะ อันนี้หน้าบ้านเนาะจ้าก็สิประมาณนี้ มองถนนเต็มเลย แล้วเบิ้งข้างบ้านมองจอดรถ โอ้โอ้ โอ้ my god ตื่นมาเป็นแบบนี้เลยจ้าบรรยากาศ หนาวบักคักเย็นเยือกเลยจ้า เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน บรรยากาศโอเคป่ะจ้า หิมะเต็มเลย หลังจากที่หิมะตกเมื่อวานนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้น้ำแข็งยังมาละลายเลยจ้ะ มื้อนี้พอดีย่างไปในเมือง หนาว เพราะว่าต้องการจะไปซื้อไปร้านขายเนื้อนะจ๊ะ จะไปซื้อหมูสามชั้น มาเฮ็ดหมูกรอบ ในร้านเขาคงบ่ให้ถ่ายหรอกจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายแค่นี้ ถ่ายแต่พอถนน ให้เบิ่งว่ามันละลายใกล้หมดแล้ว เมื่อวานขาวโพลน มื้อนี้เหลือแค่นี้แล้วจ้ะ หนาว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 ทุกคน หนาวคักหนาวคักโอ้ยเบิ่งใส่ชุดหนาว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 อากาศหนาวหนาวแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินเนื้อย่างจ้ะ มีหมูหมัก มีหมูสามชั้น มีวุ้นเส้นกับไข่ แล้วก็ผักจ้ะ น้ำจิ้มโฮมเมดเหมือนเดิมจ้ะ หมูหมักใบตั้งเมื่อวาน มาเริ่มย่าง มากินกันเลยจ้า ที่มื้อนี้เดินไปในเมืองเนาะจ้ะ กลับไปซื้อหมูสามชั้นมามาเฮ็ดหมูกรอบ หมูกรอบเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ ที่เหลือก็หั่นแล้วก็เอาไปย่างกินจ้ะ ไปกินเนื้อย่างกันนะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน สำบายดีกันทุกคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้อากาศหนาวๆข้างนอกเนาะจ้า หิมะละลายแล้ว สิพาพี่น้องมากินเนื้อย่างกันจ้า เบิ่งกันเลยจ้า กินเนื้อย่างอีกแล้วแม่นบ่ <laughs> อากาศมันหนาว เมื่อวานเฮ็ดเอก๋วยจั๊บจ้าแต่ว่าบ่ได้ลงคลิป เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็กินเลย มันหนาวนะจ้ามื้อนี้ย่างไปในเมืองไปซื้อหมูสามชั้นมา มาเฮ็ดหมูกรอบ แล้วก็พอมันเหลือก็เลยมาเฮ็ดเนื้อย่างจ้ะ นี่มีหมู หมูสามชั้นจ้ะ หั่นมันบ่ได้บางมัน มันหั่นยากอยู่ ได้บางขนาดนี้ก็โอเคแล้วจ้ะบ่มีเครื่องหั่นเนาะ รอแป๊บหนึ่งจ้ะ รอให้มันสุกแป๊บหนึ่ง You okay? You tired, Bob?
Yeah. No, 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 no. I'll, I'll do another ten hours.
You tired? How are you today?
All right.
I will not see your face. Sit down. Just say hello. Say hi to everybody.
Everybody say hello. Everybody say hello to me. This looks nice.
You go for shower and you come back for barbecue, yeah?
Yeah, but you don't have to put shower into it, you know.
Don't be cheeky.
Huh?
So how your day today?
Brilliant.
Okay. See you soon, okay?
All right. Bye bye.
สามชั้นจ้าสามชั้นยั่วๆอืม
That's Daddy's breakfast.
โอ้
Yeah, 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 yeah.
อืมอืมได้แล้วบ่หยัง
Love you.
โอ้ก็น้ำจิ้มแล้วจ้าเด้อหมูสามชั้นจ้าหมูสามชั้น อืมมันมีคนอยากเข้ากล้อง Don't fighting, okay? Yes.
Crazy Charlotte.
ครบจ้ะ อันนี้เห็นขนาดนี้ อืม เป็นเมื่อทุกคนกินนะเนี่ย กิน สามสันไหมจ้ะสามสัน ที่เขาไอ้เงาวางกระทะอยากบ่ให้กระทะใหม่ มีคนกินคือกันบ่ เนี่ยนี่แหละสุดยอดของความแซ่บ อ้วนขนาด สะสมไขมัน ที่เสียงดังจากไอ้หม้อ เนื้อย่างนะจ๊ะ ติดสับปะรัง จ้ะ สดน้ำมันฮ้อน เป็นไหนฝรั่ง แซ่บบ่ Try your pork with sauce. What do you think?
Sorry.
Speak Thai, say hello, no?
Go, go, go.
And you go easy.
Yeah, easy.
ฝรั่งกินน้ำซามัน
Good night.
Mm, you not say anything, no?
No.
Okay, say bye bye. เหมือนเดิมมันมีคนอยากออกกล้อง
I did.
โอ้โอ้ มีคนเดียวก็ได้นะ
Nice.
Yeah.
What's hot that? You shut that down.
I said, yeah.
It's too hot for that.
Yeah.
Oh.
ก็บ่มีคลิปลงเนาะจ้าบ่รู้สิเอาคลิปหยังลง ออกเข้าไปข้างนอกก็บ่ได้ ไปได้ก็ไปซื้อหมูแล้วก็ฟ้าวกลับมา มันหนาวถึงมันหนาวถึงน้ำแข็งถึงสารพัดจ้าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปก็มีแต่คลิปเก่าๆเดิมๆกินอาหารเดิมๆนะจ้าเมื่อวานก็ยอดคนติดเชื้อก็หกพันห้าร้อยกว่ามื้อละหกพันกว่าเจ็ดพันกว่า เอ่อจะเฮ็ดจั่งใดหวังว่าทุกคนสิปลอดภัยเนาะจ้าสู้ไปพร้อมๆกัน รอสักพักทุกอย่างคง กลับ
Time it over.
มาโอเคเหมือนเดิมเนาะจ้าเอาหมูไปย่างก่อน
Mm. You don't have to slice anymore, no?
What's like
Sliced um, pork, is it?
this one baby yeah that's what I can
Belly pork. Um, you can slice it thin, no?
I can I try that's thin I can this one hard to cut
Okay, you
I have here I have loads if you want in the fridge จะบอกหอดใส่ละลืมแล้วบัดเนี่ยขออนุญาตไปกินแล้วก่อนด้วยจ้า มาพอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มันอย่างละฝรั่ง